นี่ก็เราก็ต้อง ลงเขาขึ้นเขานะคะ โอ้ย วันนี้ลุยเต็มที่เลย อันนี้ก็น่าใกล้จะถึงแล้ว แต่เราจะได้วิวแบบคนอื่นเขาหรือไม่ก็ยังไม่รู้นะคะ เรามาลุ้นกันเลยค่ะ ว้าว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถึงแล้วนะคะ โอ้โห หมอก หมอกเยอะมากนะคะ ก็จะมีคน คนเขาก็จะมาขายแบบ เอ่อ ข้าวฟืนหรือว่าข้าวซอยแบบนี้อยู่นะคะ กัดเย็น นี่นะคะ วิวที่เรา เอ่อ ที่เรา ไม่ได้เห็นมานานเนาะ ว้าว เพิ่งเคย พบเคยเห็นเคยเจอ นี่ แล้วเขาจะทำอะไรแต่เราก็ยังไม่รู้นะคะ นี่น่าจะเป็น เอ่อ ทำ ศาลาหรือว่าอะไรไม่รู้ เป็นให้อย่างนั้นได้ลุง อ๋อ <laughs> อ๋อ อันนี้เขาก็จะทำศาลานะ เพื่อให้ เอ่อ อะไรนะ อ๋อ <laughs> อ๋อค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นปนธาตุมอนไหล เอ่อ อยู่ซอบแปดอ่ะ อ๋อ ฮะ จื่อของนวลแก้ว ค่ะ กันต่อค่ะ <laughs> ย้อนไทย แล้วก็ที่นี่ เอ่อ วิวก็จะประมาณนี้นะคะ วิวสวยมาก หมอกก็เยอะมากนะคะ นี่ โอ้โห เพิ่งเคยเห็น แล้วก็เราก็เพิ่ง มาถึงครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในชีวิต นี่ก็จะเป็นปนธาตุอะไรนะ จอมหมอกเนาะ เขาก็เรียกว่าปนธาตุจอมหมอก ก็ ที่นั่นก็วิวสวย คนก็ มาเที่ยวเยอะนะคะ จะมีสาวๆ สาวๆ เขาก็จะมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะที่นี่ อ๋อ ขึ้นที่ไทยเวลา ไทยไว้เหนือไหนล่ะ นี่นะคะ มือเปิ้นไทยขึ้นที่ไหนขึ้น หันหมวยเสียงวะ นี่นะคะ
ผมในมัน
เดี๋ยวเรามา
หาตัวตั้งเยอะ
รอลุ้นแล้วก็รอติดตามกัน พร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ ของเอ่ออันนี้อันนี้เราก็มาสายแล้วนะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นหมอกดี ดู ก็ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว เรามารอ
มาต้าน
ดูกันเลยนะคะ ฮะ
เขาแบบนี้สองมาต้านอะไร
ห้องหูตัวโลกมาฟูมือเขาเขาเคยมาเจ้าเจ้า กระจำตัว ตอนนี้ก็ <coughs> จะขึ้นเขาแล้วก็ไปดูน้ำตก
ตีน้ำตกในเปิ้นยังเปิ้นยังเอาลงสกูเจเนี่ยมีอันภูมิไข่ไม่เอาลง
กลัวนะ
มันหนีมาไข่น่ะ
อ๋อ นี่ก็ขึ้นเขา จะไปดูน้ำตกแล้วก็เขาจะมีถ้ำด้วยนะคะ
แต่มันไปใต้บ่
เสียนไปเตอไหนอะไปเหนือไง
มีเสียงมันนะมันมันมีซ่าซ่าซ่าแต่ว่า
อ๋อ เดินมาก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ ถ้า เราขึ้นมาถึงบน พระธาตุ แล้วก็ เราเอามอไซค์จอดไว้ที่นั่น แล้วก็เรา จะเดินมาประมาณสิบนาทีหรือห้านาทีแบบนี้เองนะคะ ไปมากันไหนเหอะวะเหอะหม้อ <laughs> อิว เหนื่อย
ปล่อยมีเสียงมันซ่าซ่าซ่า
ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ เฮ้ย สวัสดี มาชมกันเลยค่ะ ต่อแล้ว เป็นหมอกไปหมดเลย วันนี้เรามาก็ไม่ผิดหวังนะ แต่ เอ่อ บรรยากาศก็ดีเนาะ เพราะว่า หมอกก็ดงเยอะ ไกลไปกันเนาะ อันนี้เขาก็ทำถนนมาแบบนี้เองนะคะ เราก็ต้องเดินลงไปตามถนนแล้วก็ อันนี้มอไซค์มาไม่ได้ นี่นะคะ เราก็ มาสามคน โอ้โห ทางก็จะเป็นประมาณนี้แหละ โห เสียงมันขึ้นเย็นไง เจอวะ เหนื่อยมาก กว่าจะถึงไม่ง่ายเลย เขาบอกว่าห้านาทีนะคะ อันนี้ไม่ใช่ห้านาทีแล้ว ต้อง เราก็ต้องขึ้น แบบนี้นะคะ โอ้โห วันนี้ เหนื่อยสุดๆ แต่ก็สนุก ดู เหนื่อยสุดๆ แต่ก็สนุกดีออกนะคะ ถ้าเรามาถึง บนธาตุจอมหมอกแล้ว เราอะ เขาจะบอกว่า ที่นี่ก็จะมี ถ้ำแล้วก็น้ำตกนะคะ แต่อันนี้เหนื่อยมากแล้วไม่อยากขึ้นไปแล้วอะ เหนื่อยสุดๆเลย ดู ดู เราก็ต้องขึ้นขึ้นขึ้นไปตาม เส้นที่เขาขุดเอาไว้แบบนี้เนาะ โอ้ย เราติดตามคลิปกันได้เลยนะคะ ช่องน้องหองนวลเชียงตุงนะคะ โอ้โห ขึ้นดอยวันนี้มันไม่ง่ายนะคะทุกคน เพราะเราก็อ้วน <laughs> เราอ้วนนิดนึงอะ แต่ขึ้นมา โอ้ โคตรเหนื่อยเลย วันนี้ต้องผอม วันนี้ฉันต้องผอมเพราะขึ้นดอยมาทั้งวัน เออ เดี๋ยวได้ยินเสียงน้ำแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วมั้งเนาะ โอ้โห เขาเดินเร็วมากเลย ว้าว วิ่ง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  เราต้องไปถึง อ๋อ ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็น น้ำนะคะ เหนื่อย นี่ทางลง โอ้โห นี่นะทุกคน สวยมาก สุดท้ายเราก็ต้อง สุดท้ายเราก็มาถึงนะ เพราะเป็นหวัดอีกด้วย
ถึงที่ไหนวะ
ถึงที่น้ำตกค่ะ
เหมือนน้ำปุ๋ยเลย
น้ำไม่ค่อยเยอะเนาะ ทุกคนมาถึงแล้วนะคะ น้ำตก นี่นะคะ น้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เหนื่อยแต่ว่าคุ้มที่เราได้ขึ้นมาถึงบนนี้นะคะ รอติดตามคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ ที่เขาบอกว่าถ้ำ โอ้โห ถึงสักที คุ้มจริงๆวันนี้ ที่เรามา เฮ้ยเตียนเขาผมป้าฉันเขาผมป้าจุ
โอเค ทางอีแดงขนาดพูดของทุกยกไว้เนี่ยอ๋อ
นี่นี่ ถึงแล้วนะคะ
เออคุณเอาไปเลยนะ
ขึ้นก็แล้วแทง
ผมพูดทำเนาะ